สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันค่ะที่ชื่อว่า Aaarh! Tect เกมนี้เป็นเกมที่แบบเราย้อนไปในสมัยยุคหิน เอ่อเกมนี้เราจะเล่นเป็นทีมนะ แต่ละทีมต้องมีอย่างน้อยสองคนค่ะ โดยในทีมของเราเนี่ยคนนึงจะเป็นสถาปนิก เราจะมีแบบค่ะว่าเราจะต้องแบบว่าเราอยากจะสั่งคนงานของเราเนี่ยให้แบบสร้างเอ่อสถาปัตยกรรมออกมาในรูปทรงไหน แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเรามีภาษาสื่อสารกันอยู่ไม่กี่คำ แล้วเราก็จะมีท่าทางในการที่จะบอกว่าเขาเนี่ยคนงานของเราเนี่ยทำงานถูกหรือเปล่าทำงานถูกหรือทำงานผิดโดยการสั่งงานโดยใช้นี่ อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะนี่เราจะต้องมีกระบองอันนี้นี่มาตัวนี้นี่มาจากในเกมนะเราจะต้องใช้แบบภาษายุคหินในการสั่งงานว่าแบบเขาจะต้องหยิบบล็อกชิ้นไหนวางยังไงอ่าถูกผิดนี่การใช้แบบกระบองเนี่ยเพื่อเป็นการเป็นคำสั่งในการตีหัวเพื่อนว่าเนี่ยถูกหรือเปล่าหรือว่าผิดยังไง ตัวนี้เกมนี้ค่ะเล่นได้อ๋อสองถึงแปดคน ตัวนี้แนะนำตั้งแต่อายุแปดขวบขึ้นไปค่ะเล่นตัวเกมไม่ได้บอกว่าเล่นได้ใช้เวลาเล่นประมาณกี่นาทีก็จริงๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหญิงว่าก็ขำหัวเราะจนเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ ในเกมนี้เราจะเล่นเป็นทีมนะ โดยที่ในหนึ่งทีมอ่ะจะมีปกติก็คือจะมีสองคน แต่ว่าจริงๆจะเล่นแบบทีมละสามคนก็ได้คือคนนึงเป็นสถาปนิก เราจะสั่งคนคนงานในทีมของเราเนี่ยให้สร้างเป็นเหมือนกับแบบเอ่อ อะไรอะเป็นอนุสรณ์สถานตามแบบโดยที่เอ่อหนึ่งทีมเนี่ยก็จะมีบล็อกไม้พวกนี้แล้วก็ตัวแผ่นสีเทาตัวนี้ทั้งหมดชุดละหกชิ้น โดยที่สมมติถ้าอย่างหญิงเป็นสถาปนิกเนี่ยหญิงจะเป็นคนสั่งงาน โดยที่เราก็จะมีกระบองตัวนี้เพราะว่าในยุคหินเนี่ยเราจะไม่สามารถ สั่งเป็นเราจะไม่ยังไม่มีภาษาของเราเราจะใช้ท่าทางในการบอก แล้วเราก็จะใช้ภาษายุคหินในการที่จะบอกว่าจะให้เขาหยิบชิ้นไหนไปวางตรงไหนบ้างอ่ะโดยที่อุปกรณ์อันนี้คือของหนึ่งทีมก็จะมีของหกชิ้นนี้ แล้วก็ก็จะมีตัวนี้ซึ่งจะเป็นบอกว่าเราจะต้องเอ่อของแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องทำท่ายังไงพูดภาษาไหนจริงๆเกมนี้จริงๆมันเป็นภาษาของเวอร์ชันเยอรมันนะคะแต่ว่านี่ของตัวนี้ของที่ Lanlalen เราจะมีเวอร์ชันทำภาษาไทยไว้ให้ แล้วก็จะมีการ์ดที่จะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เขาเนี่ยเอ่อทำเอ่อให้คนงานของเราเนี่ยทำตั้งพวกสัญลักษณ์พวกนี้ในรูปอะไร สมมติเรากำลังจะใช้รูปนี้ ทีนี้เวลาจะสั่งสมมติถ้าหญิงอยากจะสั่งให้คนในทีมของเราเนี่ยหยิบของที่เป็นสีแดงอ่ะเราก็ต้องทำท่านี้อ่าบอกมือข้างบนอันนี้คือสีแดง ถ้าเป็นสีน้ำเงินเราก็จะตีที่หน้าขาอ่าถ้าเป็นสีเหลืองเราก็จะยกหัว อ่าถ้าเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นสีเขียวเราจะส่ายสะโพก สีขาวเราจะกระทืบเท้าค่ะ สีขาวจะกระทืบเท้า ถ้าเป็นสีเทาเราก็จะยักไหล่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเล่นเกมนี้จริงๆนี่อาจจะต้องลองยืนเล่นนะเพื่อเพื่อจะได้ท่าทางที่แบบชัดเจน ทีนี้เวลาจะวางให้ได้ตามแบบ บอกแล้วว่าวางให้ได้ตามแบบเนี่ยทีนี้นอกจากทำท่าก็ต้องบอกด้วยว่าตำแหน่งที่จะให้เขาวางเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นอย่างเช่นหญิงบอกว่าให้เขาหยิบอย่างเช่นหญิงบอกว่า เออ อูกุงอู อูกุงอูอย่างนี้ก็แปลว่าให้หยิบสีแดงอ่าอย่างเงี้ยคนในทีมของเราก็จะหยิบสีแดงสมมติเขาวางสมมติมันไม่ใช่ตำแหน่งที่มันถูกต้องสมมติเราอยากจะให้เขาหมุนเราอาจจะบอกว่า คาลังอู เนี่ยบอกหนึ่งทีคือหมุนสีแดงใช่ไหมอ่าเขาก็จะลองหมุนหมุนดูถ้าเมื่อไหร่ที่ถูกถ้าเขาทำถูกเราก็จะใช้กระบองอันเนี้ยเป็นการตีหัวเขาหนึ่งทีเบาๆเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติเราสั่งคารังอูแทนที่เขาจะหมุนแต่เขาไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นเขาดันไปเดินหน้าเดินหลังอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาฟังคำสั่งผิดเราจะทำการตีสองทีเพื่อบอกว่าเฮ้ยคำสั่งมันผิดนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตัวคนคำสั่งคนสั่งเองค่ะสั่งผิดเราจะต้องตีหัวตัวเองทีหนึ่งเพื่อจะบอกว่าเหมือนเป็นการแบบว่ายกเลิกคำสั่งนั้นเนี่ยมีการแบบถ้าสั่งผิดด้วยทีนี้นอกจากนั้นทีนี้อย่างเช่น เมื่อกี้บอกว่าถ้าเราสั่งอูกุงอูอูกุงอูก็คือหยิบใช่ไหมสมมติเขาบอกหยิบสีแดงเกิดสมมติเราสั่งเราผิดเราต้องการให้แบบเฮ้ยเอาออกไปก่อนอะไรเงี้ยก็คือสั่งสองทีอูกุงอูกูอูกุงอูเนี่ยพูดสองทีก็คือเป็นคำสั่งข้างหลังเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อถ้าสั่งคารังอูหนึ่งครั้งก็คือหมุนแต่ถ้าบอกคารังอูคารังอูก็คือให้เอียงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งทั้งอย่างหกหกอย่างถ้าคองอูกูก็คือเอาขึ้นเอาขึ้นเอาลงเนี่ยขึ้นเอาลงคืออย่างนี้เอาขึ้น เอาขึ้นเอาลงอันนี้อันนี้คือคองอูกูถ้ามานางอูก็คือเดินหน้าถอยหลังแต่ทีในทีมก็คุยกันเองว่าไอ้คำว่าเดินหน้าเนี่ยเดินหน้าของใครเดินหน้าของคนสั่งหรือเดินหน้าของของของคนทำถ้าเป็นอาคังอูอาคังอูก็คือตั้งขึ้นอ่าถ้าอาคังอูอาคังอูก็คือนอนลงคากิงอูก็คือซ้ายอ่าถ้าในถ้าในของของคนคนที่นั่นคือคาคังอูก็ซ้ายถ้าคากิงอูคากิงอูสองคนก็ขวาเนี่ย ทีนี้ ถ้าเวลาที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าทำผิดก็ต้องตีใช่ไหมทีนี้ในการ์ดของเราอะค่ะมันจะมีตัวเลขตรงนี้บอกด้วยว่าอันนี้ถ้าทำได้จะได้แต้มเท่าไหร่แต่มันมีมีกติกาอีกอันนึงซึ่งมันจะบอกว่าในระหว่างเล่นคุณห้ามพูดภาษา ภาษาปัจจุบันเลยพูดได้แต่หกคำนี้เท่านั้นแล้วก็ทำได้แต่ภาษามือเท่านั้นห้ามพูดอย่างอื่นถ้าพูดเนี่ยพูดหนึ่งครั้งจะติดลบหนึ่งแต้มเนี่ยทีมไหนที่ทำได้ก่อนก็จะได้แต้มตามนี้ไปแต่ว่ามีโอกาสจะติดลบด้วยนะเพราะว่าอาจจะแบบทำทำเสร็จก็จริงแต่ว่าระหว่างทางอาจจะโดนติดลบหลายค่ะรอบมากทีมไหนที่ทำสำเร็จพออดก็ให้พูดคำว่า Aaargh Tect แล้วก็ตีโต๊ะสามทีก็จะบอกว่านี่เราทีมเราชนะแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูความฮาของเกมนี้กันว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจะแบบว่าโกลาหลแค่ไหน มาเลย
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหดูมันฟาดทีลงมาเลยอ่ะหนึ่งสองสามอูคุงอู
อูตุ
อูกุงอู
อูกูกู
อูกุงอู
อูกุงอู
เอ้ย
คาลังอู
คาลังอู
อาคังอูอาคังอู
คาลังอู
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 อาคังอูอาคังอู
คาลังอู
คาลังอู
อูกูกู อูกูกู
อูกุงอู
อูกุงอู
อูกุงอ
คองอูกู
ู
อูกุงอู
คองอูกู
กู
คองอูกู
มานังมานังกูมานังกู
มานังกู มานังกู
ใช่
เอ้ย คากิงูคากิงู
คากิงอูคากิงอู
มานางูมานางู
คาลังอู
มานางูมานางู
คาลังโอ
คาคาลังอู
มานางูมานางู
คาลังอู
ของอูอ่าอ่า
มานางูมานางู
คากิงอู
มานางูมานางู
คากิงอู
คากิงโอเค อูกุงอูอูกุงอู
อูกูงู
อูกุงงู
อูกูงู
อูกุงอู
อู
เฮ้ย
อูกุงอูกุงอู
อูอูกูงู
อู
อูกูงู
มานังกูมานังกู
อูกูงู
มา
เอ้ยมานังกู
มานังกู
เออ
เอ่อคากิงูคากิงู
อูกูงู
คากิงงูคากิงงู
เออ
คากิงู คากิงูคากิงู
อูกูงู อูกูงู
คากิงู
คิงคากิงงู
มานุงู
คากิงูคากิงู
มานุงู
คากิงงู
คากิงู โอ้โห อูกุงูอูกุงู
โอโอกุงโอกุงงู
อูกุงู อูกุงู
โอกุงงู
เฮ้ย
มานังมานังกู
มานังกู
อักเทกอักเทกอักเทก ได้พอดีเลย ไม่ได้สั่งเลย ฉลาดมาก
ทำไมอ่ะ
หวังเว้ย
คราวที่แล้วเขาเห็นแล้วไงแต่นี่
คือลองมั่ว
เฮ้ย
ไหนวะ
ดู
เดี๋ยว นึกว่าจะสั่งต่อจะได้ตีต่อ
อะไร
ไอ้เพิ่งดูดิ
ดูแล้วโอ้โหยากเหินเนี่ย ไอ้คาลังเนี่ยไอ้คาลังอูเนี่ยมาอีกแล้ว
ฉันอย่างนี้แต่หมายความว่าฉันสั่งผิดตอนที่ไอ้นี่มาฉันบอกแล้วว่าฉันสั่งผิดเธอก็ยังมานี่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 อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
ฮะ แล้วเมื่อกี้นี่ แป๊บนึง คากิงูคากิงู
ก็คือขวา ใช่ไหม
ฉันสั่งเบา
อ๋อ
เมื่อกี้ คากิงู โอ้โหมึงขยับทำไมเนี่ย มึงขยับทำไมเนี่ยคากิงูคากิงู แล้วพอคากิงูคากิงูแม่งขยับซะอย่างนี้คากิงูขยับติ๊ก